จากข่าวที่มีคลิป ยู เอฟ โอ ถูกเผยแพร่ออกมา จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่มันลอยอยู่เหนือฟ้านั้นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เรากำลังจะเจอมนุษย์ต่างดาว หรือเรากำลังจะเจอยานอวกาศอะไร จริงหรือเปล่าเลยครับ สวัสดีครับผมพลครับ และจะมาพูดเรื่องข่าวของ ยู เอฟ โอ ให้ง่ายยิ่งขึ้นเลยครับ เอาละครับเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับจากที่ผมเกริ่นมา เพราะว่านี่คือข่าวที่ค่อนข้างจะล่าสุดเลยนะฮะของการเผยแพร่คลิปที่เขาบอกว่าเป็นคลิป ยู เอฟ โอ ที่ถูกเผยแพร่โดยกระทรวงกลาโหมประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเขาไม่ได้ใช้คำว่า ยู เอฟ โอ ด้วยซ้ำนะครับ เขาใช้คำว่า ยู เอ พี นะฮะ เดี๋ยวเราจะอธิบายทีหลังเนาะ ซึ่งไอ้คลิปที่ถูกเผยแพร่ออกมามีจำนวนทั้งหมด สาม คลิปครับสามคลิปเนี่ยเป็นคลิปที่เราจะเห็นมีวัตถุที่ลอยอยู่เหนืออากาศนะครับ ซึ่งเขาไม่สามารถระบุได้ว่ามันคืออะไรครับ และทั้งสามคลิปนี้นะฮะทำความเข้าใจให้ตรงกันนะครับว่าไม่ใช่คลิปใหม่นะฮะ เพราะทั้งสามคลิปนี้เนี่ยเกิดขึ้นนะฮะในปี สองพันสี่ และในปี สองพันสิบห้า แหละครับผม ซึ่งคลิปตรงนี้ที่ผมกำลังเปิดให้ดูอยู่เนี่ยเป็นคลิปที่ถูกเผยแพร่ออกมาครับ เขาบอกว่ามันเป็นคลิปที่เห็นวัตถุนะฮะที่เป็นรูปร่างวงรีเนี่ยกำลังเคลื่อนที่อยู่เหนืออากาศแล้วครับ ซึ่งนักบินเนี่ยเขาได้พบครับผม ซึ่งตรงนี้จากข่าวเนี่ยเขาบอกว่าวัตถุมันเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วเลยทีเดียวเลยครับ คลิปที่ถูกเผยแพร่ออกมาเนี่ยทางกระทรวงกลาโหมของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้เผยแพร่ออกมาอย่างเป็นทางการนะฮะออกมาในปีนี้นะครับเพื่อที่จะบอกว่าคลิปตรงนี้เนี่ยเป็นคลิปจริงๆนะจะได้ตัดข้อสงสัยหรือข้อที่ถูกพูดถึงบ่อยๆนั่นเองเลยครับซึ่งคลิปนี้อย่างที่พูดไปครับมันไม่ใช่คลิปใหม่และมันถูกเผยแพร่ออกไปแล้วในครั้งแรกในปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งเป็นการเผยแพร่อย่างไม่เป็นทางการแต่ในปีนี้ในเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีการเผยแพร่อย่างเป็นทางการโดยกระทรวงกลาโหมของประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วนะครับคราวนี้ครับพอข่าวนี้ออกมาก็มีคนออกมาพูดอีกว่าเฮ้ยเรากำลังเจอมนุษย์ต่างดาวแล้วฮู้ฮู้ตื่นเต้นจังเลยฮ่าฮ่าแต่จริงๆแล้วนะฮะมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นแหละครับเพราะการที่มีคนค้นพบ ยู เอฟ โอ นะครับไม่ได้แปลว่าเรากำลังจะเจอกับมนุษย์ต่างดาวหรือยานอวกาศจากนอกโลกนะครับเพราะว่าคำว่า ยู เอฟ โอ มันย่อมาจาก Unidentified Flying Object ถ้าแปลเป็นภาษาไทยตรงตัวก็คือวัตถุที่ลอยอยู่เหนืออากาศที่เราไม่สามารถระบุได้ว่ามันคืออะไรเลยครับการที่มีปรากฏการณ์ที่มันมีอะไรลอยอยู่เหนือน่านฟ้าโดยที่เราไม่สามารถระบุได้ว่ามันคืออะไรมันอาจจะมาจากนอกโลกก็ได้หรือมันอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตจริงๆก็ได้หรือมันอาจจะเป็นอย่างอื่นอะไรก็ไม่รู้หรือบางทีมันอาจจะมาจากโลกของเราเองก็ได้แหละครับเพราะว่า keyword ของมันคือคำว่าไม่สามารถระบุได้เลยครับเพราะฉะนั้นก็แปลว่าเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่เลยครับซึ่งตรงนี้ครับไอประกาศที่เขาออกมาเผยแพร่เนี่ยไม่ได้ใช้คำว่า ยู เอฟ โอ ด้วยซ้ำเขาใช้คำว่า ยู เอ พี นะฮะ หรือ Unidentified Aerial Phenomena ซึ่งถ้าแปลตรงตัวนะครับ ก็คือปรากฏการณ์บนอากาศที่ไม่สามารถระบุได้ว่ามันคืออะไร เห็นไหมล่ะฮะ มันคือคำว่า เพราะฉะนั้นสรุปเลยนะครับสำหรับข่าวนี้ที่บอกว่ามีการเจอ ยู เอฟ โอ ไม่ได้เป็นการ confirm ว่าเจอสิ่งมีชีวิตต่างดาวแล้ว ไม่ได้เป็นการ confirm ว่าเจอยานอวกาศจากนอกโลก แต่มันเป็นการ confirm ว่ามันเจอสิ่งที่เราไม่สามารถระบุได้ว่ามันคืออะไรเลยครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้ไม่ได้แปลว่าข้างนอกโลกของเราเนี่ยจะไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นเลยนอกจากเรา มันแค่ว่าเรายังไม่รู้แค่นั้นเองครับ สุดท้ายแล้วนะครับไอการที่เขาเผยแพร่คลิปนี้ออกมาเนี่ยไม่ใช่การสรุปว่ามันมีสิ่งมีชีวิตต่างดาว แต่มันคือการ confirm ว่าคลิปที่ถูกพูดถึงที่ถูกปล่อยออกมาเมื่อหลายปีก่อน มันคือเรื่องจริง แต่มันคืออะไรล่ะครับ สุดท้ายแล้วก็ต้องค้นคว้ากันต่อไป ก็ต้องค้นหากันต่อไป และแน่นอนครับ มันก็คือสิ่งที่เราไม่รู้นั่นเองแหละครับ และอะไรก็ตามที่เราไม่รู้เนี่ยมันก็จะถูกค้นพบค้นคว้าต่างๆ นานาต่อไปในอนาคต และสิ่งหนึ่งที่สามารถช่วยได้นั่นก็คือวิทยาศาสตร์นั่นเองแหละครับผมครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับพวกเรากลมๆข้างล่างนี้ครับแล้วดู สอง คลิปนี้ครับคลิปบนคือคลิปล่าสุดของช่องเราและคลิปล่างคือคลิปที่ YouTube คิดว่าคุณควรดูจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมดูนะครับสำหรับวันนี้ผมพลครับและนี่คือ SaySci ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ